คะ
ฉันจะจัดการให้เองนะฝ้ายอุ้ย เสียงนี้ไม่ได้สิ
ฉันจะจัดการให้เธอเอง
นี่ ผมรู้นะว่าคุณรำคาญที่ผมเข้าไปยุ่งเรื่องส่วนตัวของคุณน่ะแต่ที่ผมทำไปเนี่ย
ตอนนี้ฉันยังไม่ว่าง ฉันมีเรื่องที่จะต้องไปจัดการก่อน
เรื่อง อะไรของเขาอะ แล้วทำไมต้องเดินตัวตรงด้วย
ความรักอยู่ไหนกัน ความรักชัดเจน
นี่ลุงเราเป็นยามบริษัทเนี้ยเราทำทุกอย่างเลยไงเนี่ยนี่โปสเตอร์ก็ต้องมาแปะให้เขาเนี่ย
นี่เดี๋ยวฉันต้องไปสอยมะม่วงให้เขากินอีกนะเนี่ย
ใช่หน้าที่ลุงเหรอเนี่ย
เอาเอาทำ
ไปอะทอม รีบกลับบ้านเลยนะ
นี่นาย ฉันมีเรื่องจะบอก
เฮ้ย อย่าบอกนะว่า แล้วรู้แล้ว
บอกบอกเรื่องอะไรอ่ะ
เรื่องที่ฉันเก็บไว้มานาน และไม่กล้าบอกสักที แต่วันนี้ฉันตัดสินใจจะบอก
หืม เอ๊ะ เธอแปลกนะเนี่ย พวกนี้แปลกยังไม่เท่าไหร่นะเธอมาแปลกอีกคนเนี่ย อะไรกันเนี่ยฉันงงไปหมดแล้ว ตกลงเธอมีอะไรจะบอกฉัน
ฉันชอบนาย
แค่นั้นเองเหรอฮะโอ้โห จะ เออนี่ฉันรู้แล้ว เธอจะแกล้งฉันใช่ไหมฝ้ายเธอจะอำฉันใช่ไหมบอกฉันมา
เปล่า ฉันพูดจริงๆ
ฉันไม่อยากจะเชื่อเลย
เฮ้ยลุงได้ดูฉาก love scene แล้วลุง
ไฟ
อะไร เฮ้ย นี่จะทำอะไรของนายเนี่ย
พี่อิทธิพลไม่เป็นไรเลยเหรอ
ฮะ พี่อิทธิพล จะบอกให้นะ ผีดีๆอ่ะพระไม่ทำร้ายหรอก พระจะคอยจัดการแต่ผีที่ไม่ดีเท่านั้น
อ๋อเป็นงี้นี่เอง นี่ก็เป็นพี่อิทธิพลเข้ามาสิงร่างฝ้ายใช่ไหม
ใช่ อุ้ย
นี่หลอกกันเหรอเนี่ย
เฮ้ย